สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราพูดคุยกันถึงปัญหาของสังคม ปัญหาของโลก เพราะนี่คือปัญหาของมนุษย์ ผมยังจำสภาพของปัญหาในช่วงที่ผมเป็นวัยรุ่นได้นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมอายุจะย่าง หกสิบสอง แล้ว สิ่งที่เกิดเวลานั้นก็คือขาดความเข้าใจต่อปัญหา ที่วัยรุ่นพึงจะมี ซึ่งตอนนั้นมีการอบรม มีการสอนจากคณะแพทย์นะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เปลือกครับ เพราะในความเป็นจริงแล้ว วัยรุ่นในยุคของผมนั้น ถือว่ายังมีความรู้น้อยมาก และหลายๆคนนั้นก็ประสบปัญหาครับ เรายังมีโอกาสที่จะแก้ไข มีความรู้ที่จะนำไปสู่การแก้ไขได้เยอะ ได้มากกว่าเด็กอายุ สิบห้า ในช่วงปี สองพันสิบสอง นั้น มีเด็กอายุแค่ สิบ ขวบเศษๆก็ท้องแล้ว ผมยังคิดไม่ออกเลยจริงๆนะครับว่าเด็กที่อายุน้อยขนาดนั้น มีปัญหาแล้วเขาจะแก้ปัญหาได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากความรู้เท่าไม่ถึงการ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมของสังคมในยุคนี้ทั้งสิ้น เพราะสังคมในยุคนี้นั้น มีอินเทอร์เน็ต มีสื่อ มีหนัง ที่จะเป็นตัวยั่วยุกระตุ้นอารมณ์ผลักดันในความเป็นธรรมชาติของคนนั้นให้แสดงออก จึงไม่แปลกครับ ที่มีเด็กที่เอาไปทิ้งอยู่ในกองขยะ เอาไปทิ้งอยู่ในส้วมชักโครก เป็นสิ่งที่กระทบกระเทือนความรู้สึกนึกคิดของเหล่ามนุษย์เป็นอย่างมากนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้กำลังขยายตัว ทุกแห่งหนในโลกนี้เลยทีเดียว คำตอบเหล่านี้จะหาได้อย่างไรล่ะครับว่า เราจะหยุด หรือจะลดการเติบโตของปัญหาเหล่านี้ต่อในสังคมอย่างไร มันเป็นสิ่งที่วันนี้ ผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่เป็น พ่อแม่ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้นำของสังคม เป็นผู้นำของประเทศนั้น มองข้ามไม่ได้นะครับวันนี้ เราคงจะต้องนำทางออก ที่เป็นมุมมองของผมนะครับ ว่ามันจะมีทางออกอย่างไร ที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ในระยะสั้นและก็ระยะยาว ซึ่งเราคงจะต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ แล้วคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ